ค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาศรีสะเกษคือเก่าแหละค่ะแต่ป่าหยังบ่ฮู้ดอกง่ายป่ามาเรื่อยๆมาก็มาเห็นเห็ดแล้วเห็ดดอกหนึงมา
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผม
โอ้เสียงเพลงแฮงแต่หลาย อยู่
เป็นเรื่องปกติครับ
บ้านไก่ป่าเพิ่น เห็นข้างทางก็เลยลง มันน่าจะเป็นเห็ดกอ เห็ด อันนี้
เห็ดกอแดงครับ
เห็ดกอ
เห็ดไข่เขียว
ดอกห่างๆโอ้ย อืม
ก็สิถือพวกหอยพวก มดพวกปวกแหล้วครับ กิน
อืม
เจ้าป่าเขาเจ้าของพื้นที่เขา เห็ดไข่เขียวอีกดอกครับ
มื้อนี้ลงขากล่อง คักเลย
เห็ดห้างแล้วเด้อพี่น้องเห็ดห้างแล้วครับ
หาปลาไปเรื่อยๆค่ะ
แม่นครับ มือหนึ่งนี่สองสามป่าเป็นอย่างน้อย
เขียวดอกตูมพอเฮ็ดอันใดเอานั่นแหละมื้อนี้เพราะว่าคือสิเลือกบ่ได้ดอก
โอ้เลือกบ่ได้ครับอีหลีพี่น้อง หันไปเลือกเห็ดนี่บ่ได้กินดอก อืมอยู่ใต้ใบไม้
ปิวว่อนเลย
เห็ดไข่เขียวครับ ดอกน้อยครับ
เฮ็ดกอ
ก็แดงครับพี่น้อง
กอเฮ็ดกอเลยนี่แหละบ่แม่นกอแดง
แต่หลังมีสีแดงเนาะ
อืมคือบ่เอิ้นสีแดงขาวเหลือง พอแต่ห้อยเขาเอาเห็ดปวกไว้ดูต่างหน้าไปเซลๆอยู่เห็ดปวกผ่านเห็ดปวกไผ่
พี่ห้อย พามามึงเพิ่นเอามือ
เต็มอยู่
เพิ่นเอามือเศร้านี่พี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
อืม
อืม
นี่
จ้าป้าเฮาบ่ฮู้จักเฮาก็มาสีแจ้งๆสวยๆเบิ่งติล่ะอีพอ
ห้อยเอาใหม่ๆครับ
ให้หลงเหลือไว้ให้แน่บ่
พ่นนี่รับรองเต็มตาแน่นอน
นี่ยังอยู่ โอ้
ถิ่มไว้ให้ดูต่างหน้า
ไผเนาะ ปาด
นี่เอาใหม่ๆเลยนี่พี่น้องวางได้ใดนี่
จะได้จะ จะได้จะสิทันเพิ่น
อืม เอ้ย นี่บ่ได้เห็ดปวกอะเอาเห็ดหมู่นี่แหละครับพี่น้องนี่ก็แซ่บคือกันล่ะเห็ดไข่นี่ก็ได้
หวาน
นั่นพี่น้องเห็นอีหยังแวบๆบ่นั่น
เห็นแต่คอยเหลียวเอาเห็ดผึ่งหวานก่อน ปาด
เห็ดเผิ่งหวานครับ
เดี๋ยวคนละช็อตไหม โอ้ขาวไง
อืม
พี่น้องอุ
นี่พอ้
ย งามๆเลย ปาด ปาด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  ปาดปาด
หมกยางงามเลยพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนทำความสะอาดเห็ดดีสั่งไข่มันแบบนี้
นี่ไข่ครับ
ไข่เห็นสองไข่
ไข่เห็ดละโงกขาว
อืม ปาด จะกันนอนนี่เนาะ อืม โอ้ยมีแต่สาบปลา
หวานหอมแซ่บครับไข่นี่แต่ว่าต้องมั่นใจเด้อพี่น้อง
แม่
ต้องมีประสบการณ์อีหลีครับแต่ขนาดคนมีประสบการณ์ยังพลาดเลยเรื่องไข่เห็ดละโงกนี่
ไป ไข่เห็ดละโงก เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันยังหอบอยู่
เป็นหยังครับเห็ดปวกนี่ถือว่าเป็นกำไรครับพี่น้องหันได้นั่น
แม่น
เป็นกำไรเป็นกำลังแรงใจ
เดี๋ยว ตัดได้พอดีเลย
เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ฝนบ่ตกแล้วครับเห็ดก็สิแข็งดี ไข่เขียวอีกดอกครับผม
เขียว
ไข่เขียวครับ นานๆที่พ่อพี่น้อง
ตอนแรกเห็นตัวนี้นี่สองดอกนึกว่าแต่เห็ดปวกงัดจนว่า
โมแมน
อืม เบิ่งตัวนี้ก็ได้
อ๋อนี่ไข่เขียวครับ เห็ดแดงครับ
ตัวเห็ดแดง เพื่อ
ไข่เขียวดอกน้อยครับพี่น้อง
อืม ลมคือลมแรงแต่น้องพี่ดอกนึงทั้งหมด
เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ
อืมมือหมานมือบ่มือใดร้ายมือใดน้อยแหละ เห็ดกอพี่ดอกนึง
พี่ครับอีกดอกนึงพี่น้อง
อ๋อ
เห็ดไข่เขียวครับ หลักๆก็จะเป็นเห็ด จำพวกนี้แหละพี่น้อง
ใบกับไข่เนี่ยตัว
อันได้เก็บเนี่ยถือว่าดีสุดๆแล้วครับพี่น้อง
คนกระไรอยู่ในป่าเลี้ยงเป็นห่องกันเอ็นกันโกโก้อยู่ นี่
น้อยตุ่มๆงามๆครับพี่น้อง
งาม
นี่
หืม
ก็บ่แม่นว่าเขาป่าสิได้ทุกคนเด้อพี่น้องมาสิบคนสิเต็มตาอยู่ผู้หนึ่ง อีกสามคนนี่สิได้พ่อแกงครับ นอกนั้นนี่ พ่อมาหยิบมาย่อยครับ สิมันสิมันนี่ส่วนหน่อยครับพี่น้อง
ป่าได้กับป่านั่นแหละ
แม่นสิมันส่วนหน่อยเพราะว่าส่วนมากนี่เพิ่นมาหายามกลางคืน ยามกลางเว้นนี่แทบสิบ่ได้ครับ
ป่า
พื้นที่ป่าก็โล่งดีครับพี่น้องหาง่าย บ่หกบ่หยังครับหาง่ายครับป่า นี่แต่ว่าเห็ดห่างเห็ดหน่อยครับ
เห็ดบวกสักดอกนึง โอ้ยแม่ห่างแม่ไม้จะได้จังขาไงอะแท้
ดอกเดียว โคโลพี่น้องแต่ว่างาม
โอ้ย
ถ้าป่าดินทรายนี่ขาเห็ดเพิ่นสิยาวเด้อพี่น้องเพราะว่าดินเพิ่นหลวมดินเพิ่นบ่แน่นต่างจากป่าที่เป็นดินเหนียวครับ
งามงามจ้ะ
นี่ ถ้าดินทรายนี่เห็ดดอกงามครับ
เอ้ย ปาดขาแน่นดีเนาะ
อืม เห็ดปวกแม่ไม้ครับพี่น้อง ไข่เขียวดอกงามๆครับ
ปาด
เฮ้ยขาอวบๆตันๆครับ ซูนชิงเพิ่นหอมขึ้นทันทีเลยพี่น้อง
โถ่
ลุ้นกันพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย เห็ดกอแดง
เห็ดกอ ตกมามื้อนี้เห็ดหายากยากพี่น้องหัว
เพิ่ง เพิ่งหวานครับ มื้ออื่นจังสิหลายพี่น้อง
อืมคาดว่า
ฮึ
ไข่เขียว
ให้คนใหญ่ก็ถือว่าดีแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง
ดอกห้างๆ
เอาดอกสูงครับ สองดอก
หมดหมดหมด
หมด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  นั่งถ่ายแล้วพี่น้อง
เอาซ้ำได้เอาซ้ำนั้น
ไข่เขียวครับ
ตัดได้พอดีเลยนี่อีกดอกนึง อุ้ย <laughs> นี่อีกขาหนึ่งก็บอกว่า
โอ้ขานี่คุ้มเด้นี่พี่น้องนี่
แมน
นี่ บ่แม่นขาหน่อยเด้นี่
อ่า ตัวแดง
กอแดงครับผม
ย่างจนได้ดมยาดมล่ะมื้อนี้ กอ แต่เห็ดกอแดงนั่นอยู่ภาคเหนือเข้าใจบ่นี่เขาเอิ้นเห็ดกอพี่มา
เสร็จแล้วก็เห็นสีแดงเนาะ
โอ้มันมีสีแดงสีเหลืองสีขาวในดอกเดียวเขาเอิ้นเห็ดกอ เดี๋ยวจะแกล้งว่าหรอกค่ะพี่น้อง
ไข่เขียวครับผม
แบบนี้ต้องเอาะปน
ย่างว่าได้ติ
บ่มันห่างมันอันนี้
ได้เบิด
มันแตก
ไปแล้วครับถอนทับแล้ว
มาเด้อ สิบอก บ่ไหว สิเป็นลมสิตายให้ได้เลยค่ะพี่น้อง เหม็นยาฆ่าหญ้าเพิ่น มันลอยเข้ามาน้ำป่า ปิดดังแล้วก็บ่บ่ไหว
เพิ่นฉีดยาครับ
ปวดหัวตึบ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 เลย
เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่อยู่ทุ่งนานี่ล่ะทุ่งนานอกป่านี่ล่ะ
ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องมาหอดเฮือนล่ะมาเวินเวินเลย แห่งแต่ดมยาดมแห่งแต่ตึงขืนตึงขืนทองมันเหม็นยาฆ่าหญ้าแห้งเอาโพด นี่เดี๋ยวพอกินพออยากอยู่ เกือบเป็นลม มาหอดเฮือนก็มากินยาหอม กินน้ำบักนาว โอ้ย บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ยาฆ่าหญ้าหมานอยู่ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะก็ หนีตายออกจากป่าว่าซั่นเถาะ ถ้าเคยหนีฝนอันนี้หนียาแห่งแต่ย่างไปไกลกินมันคุ้งไปทั่วเลย ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อหมานอยู่ หลายเติบอยู่ โอ้ ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ